จอมหลุดเผย vivo X สามร้อย Series จะเปิดตัวปลายปีนี้ แต่เหลือแค่ สอง รุ่น ไม่มีรุ่น Pro mini แล้ว เพิ่งจะมีการเปิดตัว vivo X สองร้อย Series ไปไม่นาน ก็มีข้อมูลของ X สามร้อย Series เผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ ล่าสุดจอมหลุดอย่าง Digital Chat Station ได้ออกมาเผยไทม์ไลน์การเปิดตัวพร้อมข้อมูลเบื้องต้นของเรือธงรุ่นต่อไปของทาง vivo แล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station เผยว่า vivo X สามร้อย Series จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า แต่จะเหลือแค่ สอง รุ่นคือ vivo X สามร้อย และ vivo X สามร้อย Pro ไม่มีรุ่น Pro mini แบบในปีนี้แล้วครับ ซึ่งสาเหตุก็เพราะ vivo X สามร้อย ปลายปีนี้จะลดขนาดหน้าจอจาก หกจุดหก นิ้ว มาเหลือแค่ หกจุดสามหนึ่ง นิ้วแทนครับ ซึ่งก็คือขนาดเดียวกันกับที่ใช้บน X สองร้อย Pro mini นั่นแหละครับ ซึ่งจะทำให้ vivo X สามร้อย Series เปลี่ยนมาใช้กลยุทธ์แบบ สอง ไซส์หน้าจอที่แตกต่างกันไปเลยครับ ไม่เหมือนที่ผ่านมาแล้วครับ และที่น่าสนใจอีกก็คือ vivo X สามร้อย Series หากเลือกใช้กลยุทธ์นี้ และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ หาก vivo X สามร้อย Series เลือกใช้กลยุทธ์นี้ รุ่น X สามร้อย ปกติ จะมีแรงจูงใจในการเลือกกล้องความสามารถ จะมีแรงจูงใจ จะมีแรงจูงใจในการเลือกกล้องกับความสามารถในการชาร์จไร้สายมาให้ด้วยใหม่ครับ เพราะตอน X สองร้อย Pro mini มีจุดเด่นเรื่องนี้ ที่ทำให้หลายคนสนใจ ไม่ใช่แค่หน้าจอที่เล็กกว่าอย่างเดียวครับ ส่วน X สามร้อย Ultra รุ่นท็อปสุดก็ยังคง ก็ยังคงเปิดตัวแยกกันอีกทีครับเป็นว่ามีแผนที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นู้นเลยครับ